ครับนี่เป็นสาย link USB-PPI นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับตัว PLC S7 200 นะครับ ซึ่งเป็น USB to RS 485 adapter นะครับ ก็จะมี ลักษณะนี้นะครับ มีไฟ TX RX นะครับ ก็ในกล่องก็จะมีแผ่น driver มาให้ นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัว USB เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก PC ได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัว ลักษณะอย่างนี้หัว DB9 ตัวผู้ นะครับ ตัวนี้ก็ไปเสียบกับ PLC นะครับตระกูล S7 200 ได้เลย นะครับ ภายในกล่องนะครับนี่เป็นกล่อง นะครับ ก็ขอฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วย นะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นะครับ automation999.com นะครับ หรือ โทรมาสอบถามได้ นะครับ